โอ้ย อืมควันเขม็งอืม โอ้ยไข่ตุ๋นอาจารย์บิ้ว <laughs> เอฟ ซี จ๋านี่เห็นไหม นี่ก็ดูกลางนี่นะไข่ตุ๋นอาจารย์บิ้วนี่ ไข่ตุ๋นอาจารย์บิ้วเมื่อกี้มันเหมือนอึ่งอ่างพองลมเลย ไม่ต้องห่วงถุงพลาสติกเขาทำมากันความร้อนอยู่แล้ว มันไม่ออกเราก็ต้องผ่า โอ้โห ตายเหอะโรบิว ไข่ตุ๋นอาจารย์บิ้ว ทำเหมือนชาวบ้านเราไม่ทำกันเอ้ย เออทำไมเราไม่ทำแบบนี้เออ คนเรานี่มันฉลาดน้อยเสียเหลือเกิน อืม เนี่ย ดูข้างล่างหม้อ ช้อนเยอะแยะเลยกลัวว่ามันโดนตูดหม้อต้องเอาช้อนรองก่อนนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋า เราก็เอาช้อนนี้มาใช้งาน เดี๋ยวหม้อลวกไข่อีกลงไปก่อนเองอ่ะ <laughs> เดี๋ยวดูข้างหลังเหมือนอึ่งอ่างพองลมไหมไข่ตุ๋นอาจารย์บิ้ว โอเคอยู่ อืม จุ๊บ จุ๊บด้วยรสชาติข้างในที่เคลือบคาราเมล ดูสิก่อนว่ามันฉ่ำขนาดไหน จะต้องผ่าให้ เอฟ ซี ดูข้างในด้วย อืม เขาบอกว่าพลาสติกหรือว่า นั่นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างเงี้ยแล้วไมโครเวฟหรือว่าที่เขาเวฟในห้างในกับข้าวเซเว่นมันก็เป็นกันกันหมด โอ้เขาทำมาให้เรากินแบบนี้ ไม่ต้องห่วงหรอกนี่ มันปลอดพาสเจอไรส์ อีเหมียวเองกินไม่ได้หรอกไข่ตุ๋นอาจารย์บิ้ว อืม ข้างนอกสดใสข้างในฉ่ำๆ โอ้ มันร้อนร้อนหายร้อนหรือยัง จะหั่นให้ เอฟ ซี ดูยังไม่ได้หั่นเลย ต้องหั่นหรอก หั่นหั่นหั่น เดี๋ยวเราก็เอาช้อนเฉาะเฉาะก็ได้นะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋า เอ็งจะกินไข่ตุ๋นกับพี่ไม่ได้นะเอ็งเป็นเหมียวเอ็งกินปลาทูนู่น หืมเสนอหน้าทุกเรื่อง ไข่ตุ๋นอาจารย์บิ้วนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋าควันเขมงเลยนี่เอาไปทำกินได้ ถ้าต้มใส่ถ้วยอ่ะมันจะเป็นน้ำน้ำบิ้วไม่ชอบ นะมันดูไม่น่ารับประทานเลยแต่อย่างเงี้ย มันช่างโอชะเสียเหลือเกิน <laughs> อืม ไข่ตุ๋นอาจารย์บิ้วนะจ๊ะ เอฟ ซี ลูกพี่ผม เอ้ยต้องเสียงอีกเสียงนะ
ไข่ตุ๋นอาจารย์พี่โอ้ยขาขาผมลอยลูกพี่ไม่ดูขาผมเลย ผมมาหยิบประตูแล้วลูกพี่ได้ยินไหมเนี่ย
ยังกินไข่ตุ๋นกับพี่ไหม <laughs>